สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสมุดสะสมสติกเกอร์รวมพี่น้องอุลตร้ายุคโชวะนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับสมุดสะสมสติกเกอร์ Ultraman ยุคโชวะนะครับ ผมก็ได้เล่มนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งเป็นทีวีแมกกาซีนนะครับ ที่มีรูป Ultraman อยู่หน้าปกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยชื่นชอบ Ultraman ยุคโชวะอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเจอหน้าปกเป็น Ultraman เซเว่นเนี่ยเรียกว่าถึงกับกรี๊ดเพราะว่าผมโตมากับการดู Ultraman เซเว่นนะครับ ทางทีวีทางม้วนวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล่มนี้ก็จัดจำหน่ายโดย Animate Group นะครับ สมุดสะสมสติกเกอร์เนี่ยก็มีมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น supersentai แล้วก็อะไรมากมายนะครับ Ultraman ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่มีโอกาสได้ สะสมสติกเกอร์หรือว่าสะสมอะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนตัวยง Ultraman นะครับ ยิ่ง Ultraman ใหม่ๆเนี่ยไม่รู้จักเลยนะครับ แต่เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Ultraman ยุคโชวะเนี่ย มันจะต้องให้เรากรี๊ด ขนาดไหนนะครับ ก็ตัดเลย คือใครที่ทันยุคโชวะแบบผมเนี่ยจะรู้ว่า Ultraman ยุคโชวะเนี่ยมันมีเสน่ห์มากนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับคุณผู้ชม ครับ วางไว้ก่อน นะครับให้ดูแล้วก็หน้าปกปกหน้าปกหลัง ครับแจ่มแท้ นะข้างในก็ สวยงามนะครับ กรี๊ดแฟนยุคโชวะเนี่ยกรี๊ดแน่นอน เนี่ยคุณดูสิคุณดู ตาย อย่างนี้ตาย นี่มีเอ่อเรียกได้ว่าต้นกำเนิด ฮีโร่ร่างยักษ์ที่โด่งดังในประวัติศาสตร์โทคุฮีโร่ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีเขียนข้อมูลนิดหน่อยนะครับ แจ่มแจ๋วแล้วก็นี่อันนี้เป็นหน้าที่ให้แปะสติกเกอร์อย่างแน่นอน เอ๋มีอะไรให้ด้วย ตายแล้วโปสเตอร์โปสเตอร์แน่นอนคุณผู้ชม อือหือ นี่ ตายฮะตายฮะ เอออย่างนี้ตายฮะ ของดีนะครับ เรียกว่าถ้าคุณโตมากับ Ultraman ยุคโชวะเนี่ย เอ่อไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยมันดีจริงๆคุณผู้ชม นี่เห็นไหมเนี่ยอยากให้ดูภาพสวยๆก่อนนะฮะเพราะว่ามันดีงามจริงๆ ครับ นี่ ดี คือการจัดจำหน่ายของเขาเนี่ย สำหรับโปรเจกต์ Ultraman นะครับ อันอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือ จะมีเป็นนี่แหละฮะเป็นช็อกโกบอลขนมมีสติกเกอร์ให้นะครับ แล้วก็สามารถซื้อในหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบลังซื้อยกลังนะครับ หรือว่าซื้อสมุดเป็นเล่มๆแบบนี้เหมือนผมก็ได้นะครับ วันนี้คงไม่ได้แปะนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ เอ่อ รู้จะรู้สึกว่าไงดีอะจะมีโลกส่วนตัวนิดนึงนะครับ ในการแกะสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าเราให้ดูดีกว่าสติกเกอร์มันเป็นอย่างไรนะฮะ ตายแล้วอ๋อมันฉีกได้เลยฮะ ไม่ต้องตัดมีรอยใช้เราฉีก แต่ละภาพแต่ละภาพเนี่ย นี่ฮะ ก็คือมันจะเป็นส่วนๆนะฮะ ต่อแล้วก็ ให้ดูประมาณนี้คุณผู้ชม นะฮะ ก็คือต่อให้เป็นเหมือนแบบเป็นภาพ แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับ ให้กลายเป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับ สีแดงผมว่าคงไม่ต่างกันนะฮะ ทำไมถึงไม่ติดสติกเกอร์ไปเลยนะครับ คุณผู้ชมอยากเห็นนะครับ คิดว่า เสียเวลาแล้วก็บอกว่าไม่ว่างฮะอีกอย่างไม่ว่าง นะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ให้ผู้ชมดูใกล้ๆนะฮะ เป็นภาพแบบแบบมี Ultraman ตัวเล็กๆแบบนี้ก็มี ครับ อันนี้แถมให้แล้วกันฮะ เพราะว่า ยุคที่ซื้อหนังสือทีวีแมกกาซีนเนี่ยผมไม่ได้ซื้ออะไรบ่อยมากนะครับ แต่ว่าเจอ Ultraman บนหน้าปกแบบนี้เนี่ย ใครจะไปอดใจไหวคุณผู้ชม อือหือตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วคุณผู้ชม อืมกรี๊ดสิครับกรี๊ด ดีจังเลยนะครับทีวีแมกกาซีนเดี๋ยวนี้เนี่ยถือว่า พัฒนานะครับ แล้วก็ เรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วนี่เขามีแนะนำเป็น Ultraman สติกเกอร์อัลบั้มด้วย ให้คุณผู้ชมดู ดี ดีมากเลยครับ นี่นะครับ แบบสะสมใครที่ ชื่นชอบแล้วก็หลงรัก Ultraman เนี่ย คือถ้าสะสมแบบ เอ่อครบครบแล้วก็มีเวลาเสพสุขกับมันเนี่ย ให้คุณได้เติม เรียกได้ว่าความสุขในวัยเด็กของคุณเนี่ย มันกลับมาแล้วนะครับ Ultraman ยุคโชวะเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์โทคุที่ไม่ได้เชยนะครับ ยุคนี้ก็ถือว่ายังเป็นของใหม่ด้วยซ้ำนะครับ เอาละครับสำหรับการนำเสนอของ J-HERO Channel วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกับ J-HERO Channel ได้ใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ